สวัสดีครับ จากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ มื้อนี้ก็เลยมาตามอาจารย์หินนะครับ <laughs> วางได้อาจารย์ งวดวางนึงนี่เลขไปยังความฝันไปยังคือบ่มีศูนย์มันคือมีแต่911
มันบ่มีมันบ่รู้จักแล้วฟังว่าฝันเนาะ
โอ้ความฝันวะ
ความฝันมันก็คำนวณบ่ถูกแล้ว
โอ้ผีหัวหลอนมาบอกกันวะ
ผีหัวร้อนเนาะ
บาดนี้เลขกำลังวันกับบ่เข้ากันบ่อาจารย์
อีกกำลังวันก็บ่เข้า
พอคำนวณตามกำลังวัน
คำนวณตามกำลังวัน
ครับเอาไม้งวดนี้บัดเทือมันเดี๋ยวเนาะกำลังวันเนาะ
บัดนี้ก็ได้ตามกำลังวันคือเก่า
ได้ตัวได้อาจารย์
ได้แต่กำลังวัน
กำลังวันได้
10มันได้16
16เลขวิ่ง1
16วิ่ง1แล้วก็
1กับ6
1กับ6
อ๋อจับคู่ใส่กันเลย
จับคู่ใช้กันเรา 6996 1991ไปสิละ
อ๋อ อ๋อ เอานี่เด้อ FC อาจารย์หินบอก
อันนี้บ่ได้ฝันเด้อนี่เด้อกำลังวันซื่อๆอีก
ยังบ่ฝัน ครับ
3-4 มื้อมั่วเลขสิออกจังมาหามันฝัน
มันฝันนั่นวะ สิมาตามให้อีกช่วงหนึ่งอยู่ เมื่อเทื่อผีหัวหลอนมาบอกไหม งวดนี้เอาเลขกำลังวันไปก่อนมา
เอาอีกกำลังวันไปก่อน
เลขกำลังวันได้1กับ6
1กับ6
มักซ้ำกัน
ทำกัน
เลขก็คือได้ ถ้าจับคู่กัน16 19 96
เท่านั้นแหละ
เอา แต่ว่าก็อีกประมาณจัก อาทิตย์หนึ่งบ่เทื่อฝันเนี่ยมาตามแม่นบ่
มาตามไหม
เลขออกวันใดจานหินคือได้1กับ 6วันศุกร์กำลังวันได้1กับ6ให้1กับ6บาดนี้จับคู่16
เลขออกวันศุกร์ 16 19 96 69
19 69เลขว่าเป็นละมาศูนย์อีกบ่อาจารย์
โอ้ยศูนย์มันไม่ล็อกบาน
บ่มีเห็นบ่
บ่มี
ไปแล้วมันบ่
ไปแล้วศูนย์
ศูนย์ไปแล้ว อาจารย์หินบอกว่า ศูนย์บ่มีแล้วครับศูนย์ อันนี้เป็นวิ่งบนล่างนั่นบ่น่ะ
แม่น
วิ่งบนล่าง ศูนย์นี่บ่มี
บ่มีศูนย์
วันนี้ก็ FC ก็เอาไว้พิจารณาครับเพราะว่าเป็นเลขกำลังวันนะครับของอาจารย์หินพารวยนะครับ เลขฝันยังบ่มานะครับเลขฝันงวดบางนึงก็ได้911นะครับ ถ้าสิ901หรือ910ก็คือส่งสิได้ จับต้องอยู่ทำไมแต่ว่าบัดนี้ ผีหัวร้อนบัดบ่มีศูนย์ <laughs>
<laughs>
<laughs> ผีหัวหลอนบ่มีศูนย์ กะงวดบางหนึ่งกะพลาดไปว่าอาจารย์หินกะ
ไป
ขอโทษ FC หลายๆ
โทษหลาย
เพราะว่าเฮ็ดตามกำลังวัน
ตามกำลังวัน ตามผันมาซั่น
ผันมาจั่งซั่น
มันบ่เข้าก็จำเป็น
มันบ่เข้าก็จำเป็น เอาโซ่ดูอาจารย์หิน มักตัวใดตาเนี่ย เฮ็ดไว้จังใด
บาดนี้มัก
อยู่ระยะ โอเค บาดนี้มัก 1 กับ 6
1 กับ 6 เลยละบาดนี้ คือกำลังวัน
จับคู่กับ 16
16 19 96
19 96 69
9
เอา FC เบิ่งตามนี้นะครับ เพราะว่าอาจารย์หินยังบ่ฝัน พ่อเซียนนาพู่ก็สิมาตามอีกเทื่อนึงนะไป ให้รออาจารย์หินฝันก่อนนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์หินนะครับ ผู้พิการทางสายตานะครับ เพิ่นก็บ่มีหยังสิให้ละครับ เพิ่นก็เอาตามเสี่ยงโชคนี่แหละครับ เพราะว่าถ้าถืกถ้าหยังเพิ่นก็อยากขอค่าน้ำชากาแฟนะครับ ตาม FC ตามพ่อเซียนนาพู่นะครับ FC พ่อเซียนนาพู่ หรือว่าคนทั้งหลายนะครับ ถ้าอยากช่วยเหลือหรือว่าหยังกะ หมายเลขบัญชีบ่ หมายเลขโทรนะครับ โทรจากเจ้าของช่องได้นะครับ หมายเลขโทรนะครับ บ่เป็นหมายเลขบัญชีนะครับ 0927633255 นะครับ ของพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ หรือว่าอยากสิมาเบิ่งตัวเป็นๆก็ได้ครับ ผมนำมาให้ได้นะครับ อาจารย์หินเพิ่นมีแบบ เอิ้นอิหยังก็นวด เอิ้นนวด นวดเส้นนะครับ ไปได้นะครับ ครับ แบบที่ว่านวดเจ็บนั่นเจ็บนี่จั่งซี้นะครับ
นวดแผนโบราณ
ครับ อยากนวดอยากหยังก็มาได้นะครับ บ่ฮู้จักก็สอบถามเบอร์โทรได้นะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรขึ้นให้นะครับ หรือว่าเบิ่งในคลิปเก่าๆ เที่ยวหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรขึ้นให้ครับ เอา ท้ายนี้กะพ่อเซียนนาพู่กะบ่มีหยังนะครับ กะสิมาตามให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ อาจารย์หินเนาะ
เออตาม
ครับ แล้วก็ตามเลขฝันหมอมือ แล้วก็อาจารย์หินสรุปให้นะครับ เอา ท้ายนี้พ่อเซียนนาพู่กะขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็พ่อเซียนนาพู่กะสวัสดีครับ